ครับ อ่าทีนี้เราเรากลับเข้ามาเรื่องหัวข้อหลักที่เรานัดแนะกันเอาไว้ว่าไอ้เคอร์ฟิวกับล็อกดาวน์
ซึ่ง
ถือว่าเป็นความล้มเหลวของศบคบนความวิบัติของชีวิตชาวบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
เอ่อไม่ทราบว่าคุณสุปันพี่ทวีเนี่ยเห็นเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าที่ทำกันมาเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิงหาจนกระทั่งต่ออายุไปถึงสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ย ผมไม่เห็นมันจะมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเกิดขึ้นนะเพราะว่ายอดการเจ็บการป่วยติดเชื้อรายใหม่ก็เพิ่มขึ้นวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ทำลายสถิตินะครับทะลุหนึ่งล้านคนไปเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้เจ็บผู้ป่วยแล้วก็ยอดการตายก็กำลังสะสมยอดขึ้นไปผมคิดว่าน่าจะทะลุหลักหมื่นภายในอีกไม่กี่วันนี้นะครับเพราะตอนนี้มันก็ใกล้เต็มทีแล้วใกล้ใกล้ไปแตะหมื่นเต็มทีแล้ว
อืม
มันไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงว่าเฮ้ยคุณล็อกดาวน์คุณเคอร์ฟิวแล้วยังไงอ่ะ คุณสุปันว่ายังไงครับ
ผมไล่ทีละเรื่องนะผมเอาล็อกดาวน์
ครับ
ล็อกดาวน์เนี่ยผมเห็นด้วยในหลักการว่าควรมี
อ่าฮะ
แต่ รัฐเองเนี่ยต้องเข้มงวดจริงๆนะพร้อมทั้งต้องมีมาตรการในการตรวจค้นหาผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็กลุ่มเสี่ยงอย่างเข้มข้น
อืม อืม
นะครับไม่ใช่อ่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าผมใช้คำว่าจุด พลิกผันของการล็อกดาวน์ นะครับเพราะว่าล็อกดาวน์เนี่ยถ้าถ้าควบคุมบริเวณ
อืมฮึ
ให้ดีนะ
อืม
แล้วก็กระบวนการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อแล้วก็กลุ่มเสี่ยง ถ้าทำดีๆเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้
ครับ
มันจะแก้ปัญหาแล้วมันจะลดในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงได้ นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ในฐานะที่สัมผัสอยู่กับคนระดับล่างตลอดผมเลยว่ามันมีช่องโหว่เยอะมาก
อืมฮึ ครับ
มันมีช่องโหว่เยอะมากถ้าคราวนี้คุณล็อกดาวน์
อืม
แล้วคุณไม่มีกระบวนการในการตรวจค้นหาผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่มีเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับกับการล็อกไว้แล้วให้เชื้อมันแพร่กระจายคือหมักบ่ม
อืม อืม อ่า
ให้เชื้อมันฟักตัวแล้วก็กระจายไป
อ่าฮะ ครับครับ
ซึ่งตรงนี้อันตรายพอมันพอมันไปถึงตรงนั้นแล้วกระบวนการในการตรวจรับหรือในการเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยมันล่าช้าอีก
อืม
มันยิ่งไป
อืม
ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐไม่เพียงพอนะ
อืม
เจ้าหน้าที่รัฐ หนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่รู้
อืม
ผมยังแยกเป็นสองนัยยะนะคือไม่ทำกับไม่รู้
ครับ ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐจะบอกว่าเฮ้ยผมเสี่ยงตายนะ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้าถึงเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาได้มากกว่าประชาชน
ครับ
และนี่คือบทบาทหน้าที่
อืม
จะบอกให้ผมก็กลัวตายให้ผมไปทำอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่
อืม ครับ
คุณเจ้าหน้าที่รัฐคุณมีกระบวนการในการดูแลจัดการของคุณคุณเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันแล้วก็ถ้าคุณเจ็บป่วยโอกาสคุณเข้าถึงการรักษาเนี่ย
อืม
มันมีมากกว่านะครับ
ครับ
ผมเนี่ยเคยได้ยินกับหูคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม มีคนติดต่อให้เจ้าหน้าที่รัฐมารับคนป่วย
อือฮึ อืม
เขาพูดคำเดียวว่าเข้าใจผมนะครับ
ครับ
ลูกผมยังเล็ก
อะฮะ
ผมไม่สามารถไปส่งได้
ครับ เออ
ถามว่าแบบเนี้ยแล้วมันจะทำยังไงนี่คือเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ทำ
อืม
หรือไม่เข้าใจในบทบาทหน้าที่อันนี้ผมผมฟันสองธงนี้เลยนะ
อืม
สอง อุปกรณ์ภาคสนาม ในการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ครับ
ของรัฐเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่เพียงพอ
อืม
ไม่เพียงพอ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ในการสวมใส่ป้องกันก็ไม่เพียงพออุปกรณ์ในการในการตรวจหาเชื้อก็ไม่เพียงพอหรือมันพอจะมีอยู่บ้างเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องมาตรฐานในการใช้ คือไม่สามารถที่จะชี้ชัดหวังผลได้ชัดเจนว่าคุณติดเชื้อ
อือฮึ อืม
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาให้ยาได้เลยสู่กระบวนการกักตัวรักษาได้เลย อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจแบบนี้คุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมล่าสุดเรื่องแผ่นตรวจ
ครับ
เอ ที เค
อะฮะ
ที่มันมีปัญหายื้อกันอยู่
อือฮึ
ระหว่างที่หมอชนบทออกมาให้ข้อมูล กับองค์การเภสัชกรรมอันนี้บอกก่อนนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปไปด้อยค่าองค์การเภสัชกรรมหรือไม่ได้โจมตีนะแต่ว่าองค์การเภสัชกรรมเนี่ยในไหนเป็นหน้าเสือในการจัดหา
อืม
นะครับโดยสสปสชก็เป็นเจ้าของงบเนี่ย
อืม
เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีปัญหาเรื่องคุณภาพ
ครับ
หมอชนบทบอกเฮ้ยไอ้ยี่ห้อเนี้ย มันมีมาตรฐานจริงแต่มันไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่าพอตรวจเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
คุณเข้าสู่เข้าสู่กระบวนการรักษาได้เลยซึ่งในเรื่องเนี้ย
อืม ครับ
ผมเนี่ยประสบกับ คนในครอบครัวผมคุณศักดิ์ชัย
ครับ อือฮึ
ตรวจไปสองรอบก็ยืนยันว่าติด
อืม ครับ
ก็ไปโรงพยาบาล
อืม
ที่ประกันที่ใช้สิทธิประกันสังคมอยู่
ครับ
โรงพยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรแอดไลน์ไว้ก่อนแล้วคุณกลับบ้าน
เออ ไม่รับตัว
รอ ตรวจไม่ตรวจรอมันตรวจทั้งที่
เออ
ไอแผ่นตรวจเนี่ย เอทีเคเนี่ยยืนยันแล้วสองรอบก็
ครับ
นะ
เออ
กลับมา
ครับ
ญาติญาติก็กลัวว่าเฮ้ยถ้ามันรู้ผลช้ากระบวนการในการตรวจรักษาหรือการเข้าสู่กระบวนการมันก็จะช้าก็ให้ไปตรวจคลินิก
อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็มีใบรับรองคลินิกก็ตรวจก็บอกว่าคุณติดเชื้อ
ครับ อืม
แล้วก็ออกใบรับรองแพทย์
ครับ
อ่ะ คนที่ไปตรวจเนี่ย ก็
อืม
ถ่ายใบรับรองแพทย์ส่งไลน์ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
โรงพยาบาลก็บอก พรุ่งนี้คุณมาตรวจ
เอ้าตัวอะไรกันนักกันหนาเออ
พรุ่งนี้คุณมาตรวจ อ่า
ครับ
พรุ่งนี้คุณมาตรวจพอไปตรวจเสร็จก็บอกว่ากลับบ้านไปก่อน
เออ ฮะ
รอผลออก
ครับ
อ่า ก็กลับบ้านไป
อืม
พอพอบ่ายผลออกก็บอกว่า
อืม
พรุ่งนี้คุณมาสิบโมงเช้ามาที่โรงพยาบาล
ครับ
เตรียมเตรียมเข้าสู่กระบวนการรักษาเตรียมเสื้อผ้าของเครื่องใช้ส่วนตัวมาด้วย
อืม
พอสองทุ่ม
ครับ
โทรกลับมาบอกว่าพรุ่งนี้
ครับ
เลื่อนไปสิบสองโมงนะ
เออเออ
แล้วไม่ต้องเตรียมอะไรมาเพราะเขาจะขอตรวจซ้ำ
ครับ เออ
คราวนี้ ไอ้คนไปตรวจก็บอกแล้วจะไปยังไงอ่ะ
เออใช่ใช่
ก็ยืนยันแล้วผลติดแล้วจะไปยังไง
เออ
เราฟังแล้วเราช็อกมากพี่ทวีและท่านผู้ชมฮะ
อือฮะ
อ๋อ เชื้อยังน้อยอยู่ไม่เป็นไรมันยังไม่แพร่
โอ้โห นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ที่ที่มันควบคุมโรคไม่ได้ไง
นั่นน่ะสิ
เออ
แล้วผมบอกอ้าวแล้วเขารถมารับเหรอ
เออ
ปกติเราจะยังถามว่าให้รออยู่บ้านนะเดี๋ยวรถไปรับ
ใช่ใช่
อ่านี่ไม่มีไม่มีก็
ครับ นะฮะ
พวกกลุ่มเพื่อนเขาก็ปรึกษากันเฮ้ยปล่อยแบบนี้ไม่ได้ก็มีอาสาสมัครกล้าตายท่านหนึ่ง
เออ ครับ อืมอืม
เป็นเพื่อนกับคนที่ป่วยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็บอกเดี๋ยวไปส่งเอง
เออ
นะเขาก็เขาก็วางแผนกันมานะมีชุดแบบรัดกุมของเขาอะใส่
อือฮึ อืม
ไอ้ หน้ากากมาอะไรมานะใส่ถุงมือมาแล้วก็
ครับ อืม
ให้ผู้ป่วยนั่งข้างหลัง
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดกระจกรถหมด
อืม
วิ่งไปที่โรงพยาบาล
อ่าฮะ
พอไปถึงก็ตรวจ โรง
เออ
โรงพยาบาลบอก พักไอ้นั่นเลยเข้ารักษาตัวเลย
ครับ อืม
คราวนี้คนที่ไปตรวจเขาก็ เออไม่ได้เตรียมอะไรมาโดยสัญชาตญาณก็ตอบว่าไม่ได้เตรียมอะไรมามารักษาเลย
เออ
มาค้างเลยนะ
เอาก็บอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมา
เออ
เออ
สิ่งที่ได้คำตอบคืออะไรไหมคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
ครับ อ่าฮะ
งั้นกลับไปเอามาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
มันหาเครียดไหมครับพี่น้อง
เออหนึ่งนะจากคนไข้สีเขียวเนี่ยมันอาจจะค่อยๆเลื่อนระดับเป็นสีเหลืองสีแดงได้นะเออ
แล้วไอ้ไอ้คนไอ้คนที่ที่ป่วยเนี่ยบอกไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าท้องเสียมาตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ ครับ
แล้วก็บอกให้นั่งรอก่อน
เออ
ช่วงที่นั่งรอคนไอ้คนป่วยเนี่ยเป็นลม
เอออ้าว ครับ อืม
ก็เลยต้องเอาไปเข้า เข้าวอร์ดรักษาของของโควิดเนี่ย
อืม
พอไปตรวจวุ่นวายไปหมดแล้วนะ
นะฮะ
ปรากฏว่าเข้าข่ายสีเหลือง
อืม
คุณศักดิ์ชัยพิจวีและท่านผู้ชมเห็นกระบวนการช่องว่างอะไรไหม
เออเวลาไง
ไม่ว่าเรื่อง
เวลาทุกวินาทีมันคือชีวิตนะอ่าฮะ
เวลาใน รักษา อ่าอันนี้หมายถึงผู้ป่วยแล้วที่ให้กลับไปกลับมาเนี่ยมันแพร่เชื้อไปต้องเท่าไหร่
ครับ เออ ครับ
เห็นไหมฮะ
เออ
ถ้า เรามีแผ่นตรวจที่สามารถที่จะหวังผลได้ถึง เก้าสิบ และ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หมอชนบทบอกเนี่ย
อืม
ตรวจปุ๊บสามารถที่ให้ให้เข้าสู่กระบวนการรักษาได้เลย
ให้ยาเลยครับ
ให้ยาเลย
เออ ครับ
ใช่ไหมซึ่งมันก็จะทำหนึ่งคุณจะลดระยะเวลาในการดูแลรักษารักษาชีวิตคนป่วยได้สอง
อืม
อุดช่องว่างการแพร่เชื้อ นะครับ
ครับอืม
สาม มันจะสร้างความเชื่อมั่น
อืม
ในในกระบวนการดูแลรักษา มากขึ้น
ครับ อือฮึ
มันเป็นผลทางจิตวิทยานะ
อืม
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า เราไม่มีแล้วเราขาด หลายคนจะแย้งผมว่าเอ้ยเราต้องไปดูต้นทุนผมถามว่า
อืม
ไอ้แผ่นนี้ผมตีราคากดต่ำนะเมื่อครั้งที่แล้วเราก็คุยกันนะแผ่นละสองร้อยนะนี่กดต่ำเลยนะจากสามร้อยร้อยกว่าบาทแล้วเอาเหลือสองร้อยบางบางที่สี่ร้อยแผ่นระดับนี้นะ
ครับ ครับ อ่าฮะ อืม ครับ อืมนะฮะ
ต้องตรวจสองรอบ
ครับ
สองแผ่นสี่ร้อยแล้ว
อืม
ไปตรวจแลบ อีก สามพัน ผมเช็คมาแล้ว
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
เพื่อนที่เขาอยู่ในแวดวง ธุรกิจโรงพยาบาลก็บอก
อืม
สามพัน
ครับ
เท่ากับว่าต้นทุน สามพันสี่ร้อย
อืม
แต่วันนั้นผมคุยกับหมอจุ๊บ สุพัฒนาสุวรรณจิตบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาเสนอเนี่ย
ครับ
ว่าควรจะซื้อยี่ห้อนี้มาเนี่ย
อืม อือฮึ
ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมันมีอยู่สี่ยี่ห้อในเมืองไทยมีอยู่สองยี่ห้อแต่ทั่วโลกที่เขานิยมยังมีที่เขาใช้เสียเขาบอกว่ารวมแล้วราคาเนี่ย
ครับ ครับ
มันยังไม่ได้พูดถึงราคาต้นทุนนะ
อือฮึ
สองพัน บาท
ครับ อือฮึ
คุณศักดิ์ชัยแผ่นตรวจ สองพัน บาท
อืม
ถ้าคิดต้นทุนตามที่ที่เขาพยายามจะซื้อกันเนี่ย
อืม
แล้วก็ต้องมาตรวจแลบมาสวอปที่แลบอีกเนี่ย ทั้งหมดมัน
ครับ
สามพันสี่ร้อย นี่มันลดไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย นะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วมันช่วยย่นระยะเวลาในการดูแลรักษาชีวิตคนก็มีก็จะได้การให้ดูแลรักษามากขึ้นแล้วก็ช่องโหว่ในการเชื้อเนี่ยมันก็จะต่างลงผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย
อืม ครับ
ถ้าคุณล็อกดาวน์แล้วคุณไม่มีกระบวนการเหล่านี้นะ
อืม
อย่าล็อกเลย
ครับ
อย่าล็อกเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วปัญหาหนึ่งพอล็อกดาวน์เสร็จอะไรเสร็จแล้วมีกระบวนการตะลุยตรวจค้นหาผู้ที่ติดเชื้อ แล้วก็ผู้ที่ สัมผัสเสี่ยง เนี่ยนะ
อืม
วัคซีนมันต้องลงด้วย
ครับใช่
แต่ตอนนี้เราเข้าใจแหละว่าคุณจัดการวัคซีนไม่ได้
อือฮึ อืม
ใครอย่าทะลึ่งมาเถียง ว่าจัดการได้
อือฮึ อืม
ใช่ไหมมันประจักษ์อยู่แล้วว่าคุณจัดการไม่ได้
ฮะ ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะจัดการไม่ได้คุณต้องทำยังไงโดยหลักการนะผมไม่ใช่ผู้เก่งกาจอะไรผมคิดว่าทุกคนรู้พอๆกับผมคุณต้องอุดช่องว่างการติดเชื้อและการแพร่กระจายของเชื้อ
อืม
ไม่ใช่ปล่อยให้มัน มีลุ่ยสุยแฉกกันแบบนี้
อืม
ใช่ไหมผมถึงบอกว่าล็อกดาวน์ล็อกได้เห็นด้วยแต่มันต้องมีมาตรการในการที่จะตะลุย
อืม ครับ
ตรวจหาผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่ที่จะแพร่เชื้อ
อืม อือฮึ ครับ
มันต้องเอาจริงเอาจังต้องมีมาตรการนะเรื่องนี้ผมรอบแรกผมว่าแค่นี้ก่อน